สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามหาเสน่ห์จันทร์นะครับในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านกำมันพัฒนานะครับ หมู่ที่หกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตามหาเสน่ห์จันทร์ที่เป็นกระแสนะครับ ว่า ชาวบ้านเขาได้ทำการปลูกไหมนะครับนี่ครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับนี่ครับ เจ้าของบ้านพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจะมาขอชมเสน่ห์จันทร์หน่อยนะครับ
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะปลูก ไว้หน้าบ้านนะครับ เราเจอแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เสน่ห์จันทร์อันนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับ ฟอร์ม ฟอร์มใหญ่เขาจะปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมี ลูกออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ประมาณ ที่เห็นนะครับ ด้วยสายตาประมาณสามหน่อนะครับฟอร์มนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงปีหรอกค่ะ
อ๋อยังยังไม่ถึงปีเลยเหรอครับ
ยังค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
อืม นี่ครับวันเมื่อวานเราไปถ่ายมานะครับ ก็จะมีลูกๆแบบนี้ออกมานะครับ อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์แล้วนะครับ กระถางที่สอง ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ อืม ตอนนี้ปลูกใช้อะไรดินอะไรบ้างครับ ดินแบบตัวนี้ของ
ใช้ดินตามบ้านนี่แหละ
อ๋อดินตามบ้าน
ค่ะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ค่ะ
ไม่ได้อ่าไม่ไม่ได้ใช้ใบกระปูเนาะ
ไม่ค่ะ
อืมปลูกกับดินตามบ้านนะครับ นี่ครับมันก็จะมุงสแลม
ดินที่เผาถ่าน
ดินเผาถ่าน
ค่ะ
นะครับ มันก็จะมุงสแลมแบบนี้นะครับ หน้าบ้านก็คนไทยเขานิยมปลูก ไม้มงคลนะครับ เพราะว่า เสริมบารมีเสริมดวงเสริมโชควาสนาให้คนปลูก แล้วก็คนที่อยู่อาศัยในบ้านนะครับ เรียกเงินเรียกทองเรียกโชควาสนานะครับเสน่ห์จันทร์ก็ถือว่า เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ปลูกในเรื่องของการเสริมโชควาสนาเสริมให้คนชื่นชอบนะครับ คน ที่ปลูกก็จะมีเสน่ห์นะครับนี่ครับแล้วก็จะมี ที่เขานิยมปลูกนะครับ อันนี้ก็คือ อีกต้นหนึ่งนะครับเศรษฐีวินสัน นะครับเศรษฐีวินสันก็นิยมปลูกนะครับ ก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับ
มันจะใหญ่
อ๋อฟอร์มด้านในฟอร์มด้านในจะเป็นฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับฟอร์มหนา
สีสัน
เขียวสดใสเลยนะครับเศรษฐีวินสันก็เป็นไม้มงคล นะครับ ถือว่า ชาวบ้านก็นิยมปลูกนะครับ นี่ครับคนเป็นความเชื่อในเรื่องของ อ่าเรียกโชคลาภนะครับ ให้เป็นให้มีเงินมีทองเป็นเศรษฐีนะครับ ไม้มงคล นะครับ แล้วก็จะมีกวักมรกตนะครับนี่ครับกวักเงินกวักทองเข้าเข้าบ้านนะครับ อ่าเริ่มจะไม่สวยเพราะว่าที่เขาเห็นว่านะครับ ถ้ากวักเงินกวักทองออกต้นสวยนะครับ ต้นกวักมรกตนะครับ ก็จะทำให้กวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับ ก็จะ พากันปลูกนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่บ้านกำมันพัฒนาหมู่ที่หกตำบลโพวงอำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะปลูกแบบนี้นะครับ ประดับบ้านนะครับ เราเราไปดูข้างในนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศนอกจากนี้ก็จะมีอะโลคาเซีย นี่ครับอะโลคาเซีย Black Magic นะครับ เป็นบอนดำนะครับ อันนี้ได้มาต้นละกี่บาทครับ
ไม่ค่ะ เพื่อนเขาให้มาค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
อ๋อไม่ได้ซื้อ
ค่ะ เพื่อนให้มา
อืม นี่ครับเพิ่งมาปลูก
เพิ่งมาปลูกได้ยังไม่ถึงเดือนเลยจ้ะ
นะครับเพื่อบอนดำก็เป็นกระแสอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับได้มานะครับ ก็เริ่มเราเริ่มเห็นบอนดำเกือบทุกหลังคาบ้านแล้วนะครับ ที่ที่คนที่ชอบปลูกกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีอีกต้นนึงอันนี้ต้นอะไรนะครับ อันนี้สบู่
เขาเรียกกระดาษอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
กระดาษดำอันนี้เผือกดำเนาะ
น่า น่าจะประมาณเนี้ย
เผือกดำบางคนเขาก็เรียกว่าสบู่เลือด
ค่ะ
เออไม่ใช่สบู่เลือดสบู่เหล็ก
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
บางคนเขาก็เรียกว่าสบู่เหล็กนะครับ
ค่ะ
นะสบู่เหล็ก นี่ครับ ก็จะมีบรรยากาศด้านใน ก็จะมีอันนี้ออมอะไรครับนี่ครับ ออมชมออมเงินออมทองเนาะ
ค่ะ
สามสามสาม
ออมชมพูหรือเปล่า
ออมชมพูครับนี่ครับ ออมชมพูแล้วก็มี ตะโกนเงินไหลนะครับนี่ครับ เงินไหลมานะครับโอ้สวยมากเลยตอนนี้ มีแต่ไม้มงคลเลยนะครับท่านผู้ชม เขาจะปลูกไม้มงคลแบบนี้นะครับ เต็มบ้านเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีโชคเก้าชั้นด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่โชคเก้าชั้น อันนี้โชคเก้าชั้นเนาะ เป็นพันธุ์ใบดำ นี่ครับ ใบดำกำลังแตกยอดออกมานะครับท่านผู้ชมมันจะมี โชคเก้าชั้นที่เป็น สีขาวเขียวกับสีดำ ร้านนี้เรามาเจอบ้านปลูกเป็นสีดำฟอร์มสวยนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยคงจะเปลี่ยนกระถางเนาะ
ค่ะ
คงจะเปลี่ยนกระถางนะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนกระถางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะยังไม่
อ่าถ้าเปลี่ยนกระถางมันจะฟอร์มจะแตกยอดสวยเลย
ค่ะมันจะใหญ่ เพราะเรายังไม่ได้ลงกระถางใหญ่
นะครับ อืม แล้วนี่ก็มีหางหงก็มีนะครับท่านผู้ชมไม้มงคล หางหงนะครับ แล้วก็มีฮกหลงฮกหลงเขาก็นิยมปลูกนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ฮกหลงกำลังจะเริ่มถอดถอดหลอดใบใหม่นะครับ เพราะว่ากำลังเข้าสู่ฤดูร้อนฮกหลงก็กำลังถอดหลอดนะครับกำลัง ช่วงที่ผ่านฤดูหนาวเขาก็จะผลัดใบเปลี่ยนใบตอนนี้เริ่มถอดหลอดออกมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันวันที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแสงเงินแสงทองก็จะมีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับ แล้วต้นนี้นี่อันนี้อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับ อืมอันนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ใบสวยมากเลย นี่ครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อนะครับท่านผู้ชม ก็จะปลูกแบบนี้ ให้กับ อ่าหน้าบ้านมีความสดชื่นนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้อีกนางกวักใบโพเนาะไม้มงคล นี่เขาจะสะสมไม้มงคลหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมีหน้าบ้านแบบนี้ก็ปลูกเสริม อ่าสิริมงคลให้กับตนเองกับคนที่อยู่ในบ้านนะครับ นางกวักมงคล ถือว่าเป็นนางกวักใบโพนี่ถือเป็น ไม้มงคลโบราณนะครับท่านผู้ชม กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ และ ด้านใน นะเราไปดูข้างในกันต่อนะครับผ่านกล้องมาทางนี้ นี่ครับ ก็จะมี ตระกูล อโกนิมานะครับตระกูลอโกนิมาท่านก็กำลังปลูกนี่ครับ พวกนี้เป็นตระกูลอโกนิมาหมดเลยนะครับ ก็กำลังปลูกเนาะกำลังปลูกใหม่เนาะ
ค่ะ
ปลูกนานหรือยังครับตอนนี้
เพิ่ง ยังไม่ไม่ถึงเดือน
อืมยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ค่ะ
กำลังเพราะว่าตอนนั้นขี่รถผ่านก็ยังไม่เห็นตอนนี้กำลัง กำลังขึ้นมานะตอนนั้นเพิ่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เดือนก่อนๆกำลังบูมบูมนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มมีการเอามาปลูก แล้วก็มีกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินเนาะนี่กระเป๋าเงินก็ฟอร์มสวยนะครับ
ค่ะ
ไม้มงคล วันนี้เราพามาดูเสน่ห์จันทร์แล้วก็ไม้มงคลที่อยู่ในชุมชนนะครับท่านผู้ชม ที่มีไม้อะไรบ้างที่น่าจะเอามาปลูกในหมู่ในหน้าบ้านให้ทำให้ บ้านเรือนมีโชคลาภนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าเงินเห็นไหมครับ ฟอร์ม ฟอร์มสวยเลยนะครับ ฟอร์มเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋ามีความเชื่อในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองให้อยู่นะครับ เหมือนกระเป๋า นี่ครับ เป็นไม้มงคล แล้วก็มีไม้มงคลตัวต่อมานะครับ ห่อเงินห่อทองนี่ครับ ไม้มงคลนะครับท่านผู้ชม ห่อเงินห่อทองก็คือชื่อก็เรียกอยู่แล้วว่าเป็น ไม้ที่ทำให้เก็บเงินเก็บทอง เนี่ยครับก็จะปลูกบรรยากาศหน้าบ้านแบบนี้นะครับ บ้านหลังโตๆมีต้นไม้นะครับ มารดบ้าน มารดต้นไม้รดน้ำช่วงเช้านะครับ ก็จะทำให้ ชีวิตเรานะครับ สดชื่นนะครับ ถือได้ว่าต้นไม้เป็น พืชในเรื่องของการบำบัดสุขภาพบำบัดสุขภาพจิตนะครับนะครับ ใช้ต้นไม้บำบัดในเรื่องของชีวจิต นี่ครับ อันนี้ก็คือต้นอะไรเนาะนี่อันนี้ผมไม่รู้จัก รู้จักไหมครับ
นี่ก็ไม่รู้จักค่ะพอดีเพื่อนเขาเห็นเขาก็เลยให้มานะคะหลายต้น
อ๋อ อืม อืมหลายต้นนะครับ อันนี้ก็คือไม้มงคลในตระกูลอโมอโกนิมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ไม้มงคล
ไม้มงคล
ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
แล้วก็นี้รวยทรัพย์เนาะตัวนี้รวยทรัพย์ ฟอร์มสวยมากเลยนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็คงน่าจะได้เปลี่ยนกระถางแล้ว นี่แล้วต้นไม้กระแสอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ อ่าบอนดำนะครับ บอนดำที่เป็นกระแสมาก แล้วก็ทุกคนตามหากันวุ่นวายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นฟอร์มใหญ่ๆนี่มีราคามาก นะครับ ต้นเล็กๆก็คือยังไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยหลายบาทอยู่นะครับ เพราะว่ากลุ่มไม้ตัวนี้เป็นกลุ่มไม้ที่นิยมเอาไปปลูกแถวโรงแรมนะครับ แถว บ้านจัดสรรนะครับ หรือ อ่า หน้าสวนหน้าบ้านหลังโตๆนะครับ เพราะว่ามัน เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ทำให้บ้านดูร่มเย็นแล้วก็สดชื่น มันจะทำให้บ้านดูเย็นๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็จะมี แถวบ้านเราเขาจะเรียกว่า อ่าต้น เผือกดำ เผือกดำนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า อ่า สบู่เหล็กนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น ก้านดำๆนะครับนี่ครับ ก้านดำๆทั้งก้านเลยนะครับดำลายสวยนะครับอ่าดำดำนวลสวยเลยนะครับ แล้วลักษณะใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีกระดูกใบชัดเจนนะครับ ร่างแหชัดเจนนะครับ แล้วก็ใบใหญ่นะครับ เขียวสดใสเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่ปลูกไว้ ในบ้านหน้าบ้านนะครับทำให้หน้าบ้านร่มรื่นนะครับ เยอะเลย นี่ครับ แล้วก็จะมีดอกพุด ดอกพุดใหญ่เนาะนี่เนาะ พุดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีโอ่งน้ำทำให้ อ่าตักน้ำแล้วก็ร่มเย็นนะครับนี่ครับ ก็คือวันบรรยากาศ สวยเลยนะครับนี่ครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านแบบนี้นะครับทำให้บ้านดูสดใสนะครับ แล้วก็น่าอยู่น่าร่มยืดร่มรื่นแล้วก็น่าอาศัยนะครับ วันนี้ ก็พาท่านผู้ชมมารับชมที่อ่าหมู่ที่หกนะครับ บ้านกำมันพัฒนาอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับที่ครับขอบคุณครับ ที่ให้โอกาสในการถ่ายทำแล้วก็เยี่ยมชมถ่าย ในเรื่องของต้นไม้นะครับ ไม้มงคลไม้ประดับไม้กระแสที่ เป็นกระแสนะครับ วันนี้พามาชมในส่วนของชนบทนะครับ ในหมู่บ้านว่า กระแสในหมู่บ้านเขาเป็นมีความนิยมปลูกกันไหมนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ก็ปลูกกันดีนะครับ ก็วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็ พามาชมเพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ